What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under.
อันดับที่ห้า ด่านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่แม่งโคตรจะยากเพราะแม่งต้องจำกิ้งก่าว่าแม่งจะมาตอนไหนแต่ไอ้ตรงนี้น่ะจะจิ๊บจิ๊บไปเลยถ้าเทียบกับไอ้พวกชนชนแบบไม่ลืมหูลืมตาชนได้ทุกที่ดันได้ทุกเวลาเกตม่วงมึงก็ชนตอนนี้น่ะกูอยู่เพชรบุรีมึงชนกูจนกูไปอยู่ชลบุรีและอีเห็ดสดแต่จริงๆกูก็ไม่ตายเพราะโดนใครชนหรอกแต่กูตายก็เพราะว่ากูชอบโชว์ดูไอ้สัตว์ ดูไอ้สัตว์ อันดับที่สี่ สำหรับด่านหนูน้อยหมวกแดงเมื่อเวลาที่คุณลงสู่พื้นคุณก็จะพบกับหมาป่าตัวหนึ่งที่แม่งอ้าปากโชว์ลิ้นไก่ค้างแถมแม่งยังทำหน้ากลัวส้นตีนที่ทำให้คุณอยากจะผ่านด่านนี้เร็วๆและสิ่งที่จะทำให้คุณผ่านได้ก็คือการเกตกูเกตมาแล้วไม่โดนที่อะไรเลยทะลุแม่งได้ทุกอย่าง แต่พอเกตหมดความชิบหายจึงบังเกิดเกิดเป็นเรื่องราวกระต่ายกับกิ้งก่าทุยแต่ไม่ว่ายังไงแม่งก็ยากอยู่ดีงั้นเรายกตัวอย่างให้ดูละกัน
อ้ายมึนจังเลย
ตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้ถ่ายมากิกากิกากิกาโนโนกิกาโนโนกิกา
ตาย
ตายแล้วมึนจังเลย
ตาย
แล้วแล้วแล้วเราอ้าวกูเกตแล้วไม่ได้แดกนะอะ
ตาย
มาแล้วมาแล้วตายแล้วเส้นชัยอยู่ตรงหน้าเอาชนะได้ยังไงนะมึงรีบตายกันเอาสเต็มเซเว่นเหรอ
อันดับที่สาม สำหรับผมผมคิดว่าด่านนี้มันก็ง่ายดีนะแต่สำหรับวิ่งเดี่ยวเท่านั้นเพราะว่าความเป็นจริงเมื่อเวลาที่คุณเข้าไปเล่นห้องแปดคนหรือห้องสามสิบคนก็ตามถ้าคุณผ่านได้โดยที่คุณวิ่งปกติไม่ใช้เกตคุณแม่งจะโคตรเทพที่สุดเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในห้องแม่งจะเล่นเกตกันก็เข้าใจนะว่าด่านนี้มันจะผ่านง่ายเพราะว่าเกตใช่ไหมแต่มึงก็สงสารคนที่เขาไม่มีของบ้างมันจะเกตยังไงเกตแป๊บเดียวแม่งก็หมดเขาก็หัวร้อนกันเกตธรรมดากูยังพอทนแต่แม่งมึงเล่นเกตมั่วกันมาเต็มที่อย่างกับกูมางานชาวเกตเกตขนาดนี้มึงไม่เอาถั่วดำมาให้กูเลยล่ะ อันดับที่สอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่จัดได้ว่ายากแบบสุดตีนไอคนที่ไม่เคยเล่นไม่เคยผ่านแม่งก็จะใช้วิธีการเกตผ่านไปเพราะคิดว่าเกตมันอาจจะง่ายกว่าวิ่งปกติแต่เปล่าเลยนอกจากมันจะยังไม่ผ่านแล้วมึงยังจะโชว์เผือกไปวิ่งโชว์ด่ากระดึบกระดึบพอมึงกระดึบเสร็จมึงก็ไปชนตูดทะลวงด่าคนที่เขาตั้งใจวิ่งอย่างเต็มที่เพื่อที่จะผ่านให้ได้งั้นคลิปนี้ผมขอเปิดโอกาสให้คุณระบายความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาที่คุณโดนเกตชนในโหมดด็อกเตอร์เฮลโดยเฉพาะเกตม่วงงั้นผมขอระบายความรู้สึกของผมก่อนแล้วกันนะ เกตทำเชี่ยอะไรอีเห็ดสด อันดับที่หนึ่ง สำหรับด่านนี้นะครับผมคิดว่าเป็นด่านบล็อกที่ยากที่สุดในหมวด Doctor Hell เลยก็ว่าได้นะครับยังไม่ต้องไปพูดถึงห้องเล่นสามสิบคนหรอกครับแค่วิ่งเดี่ยวก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับใครบางคนนะครับที่เล่นครั้งแรกนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับด่านนี้ที่ผมเล่นครั้งแรกผมใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบกว่านาทีในการผ่านนะครับซึ่งแม่งนานมากๆนะครับแต่ถ้าวิ่งเดี่ยวนี้จะง่ายไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับห้องสามสิบคนนะครับด่านนี้มีแค่รอบเดียวก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงมาแล้วหัวทิ่มหรืออะไรก็ตามแต่นะครับคุณก็จะโดนพลังงานอะไรบางอย่างจากคนรอบข้างคุณนะครับนั่นก็คือการเกตนะครับไม่ว่าจะเกตธรรมดาหรือเกตม่วงแม่งมาหมดครับเอาเป็นว่าผมขอแนะนำผู้ที่ชอบเล่นเกตนะครับถ้าอยากจะเอาผ่านนะครับวิ่งธรรมดาก็พอไม่ต้องเกตนะครับแต่ถ้าอยากจะเอาสะใจก็เกตแม่งไปเลย
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิป ห้า อันดับด่านที่ยากที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าใครมีด่านที่ยากกว่านี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอโทษน้องๆนะครับถ้าเกิดว่ามีคำยงคำหยาบอะไรที่มันไม่สุภาพนะครับก็ต้องขออภัยน้องๆมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับนะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ